สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาดูต้นมะขาม นี่มะขาม มะขามที่เขาเอาไปทำแช่อิ่ม สวนป้าแดง อีกมุมหนึ่ง เมื่อกี้นี้เราถ่ายผักหวาน ทีนี้เราจะมาถ่ายมะขาม มะขามเปรี้ยวนะจ๊ะ มะขามเปรี้ยว นี่นี่นี่ฝัก ดูฝักอะ ฝักใหญ่ ฝักใหญ่ขนาดนี้ มะขามเพชรบูรณ์นะจ๊ะ มะขามเพชรบูรณ์ ดกขนาด ดก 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 ดกด้วยจ้ะ นู่น มะขาม มะขาม ดกขนาดค่ะ มะขามที่เขาไปทำแช่อิ่มนะจ๊ะ นี่ขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วนะนี่ เขามาขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้ว ยังอยู่อีก ดกค่ะ ดก ขามเพชรบูรณ์นะจ๊ะ ไปทำแช่อิ่ม หรือว่าทำมะขามใส่แกง ใส่แกง มะขามเปรี้ยวสุกแล้วก็ เวลาสุกเราก็มาขึ้นไปแกะ แกะไว้ แกะขายก็ได้ แกะไว้กินก็ได้ นี่ โอ้โห เต็มเลย นี่ ฝักสวยไหมคะ สวย เราเข้ามาเราเห็นแล้วก็ถ่ายค่ะ ถ่าย ชอบถ่ายอยู่แล้ว เราชอบถ่าย เห็นอะไรแปลกตา แต่ที่บ้านนี้จะมีหลายต้นนะจ๊ะ บ้านป้าแดง ของป้าแดง ดู ดูฝักนี้ ฝักนี้ ฝักนี้ ดู โอ้โห ใหญ่ขนาด นี่ฝักนี่ ใหญ่ อุ้ย มีเจ้าของด้วย มีเจ้าของ มีมดแดง โอ้ย มดแดง มดแดง มีเจ้าของคือมดแดงนะจ๊ะ เจ้าของเขาก็ชื่อแดง แต่มีมดอยู่อีก นี่ ดูตรงนี้ โอ้โห ฝัก นี่ เขาจะเอาทำมะขาม มะขามแช่อิ่มนะจ๊ะ แช่อิ่ม ทำแช่อิ่ม ฝักใหญ่ๆ อย่างนี้เลย ทำแช่อิ่มขาย นี่ ฝัก ถ้าฝักแก่ๆ เราก็เอาไปทำส้ม เอาไปไว้แกงส้มแกงอะไรอย่างนี้ ได้ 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 นะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ขอบคุณนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะ เพื่อกันเป็นกำลังใจคนถ่ายคลิปค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า สวัสดีค่ะ